สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ รวมโชคได้ เอาภาพบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆมาฝากคุณผู้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศท้องฟ้าไปก่อนนะคะ สวยๆค่ะ อยู่ที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ รวมโชคเดินทางมาถึงแล้วแต่ว่าเห็นบรรยากาศท้องฟ้ามันสวยงามก็เลยถ่ายเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านนะคะ สวยงามมากค่ะท้องฟ้า ฟ้าแจ่มใสแต่ว่าเมฆนะคะ เมฆจะจินตนาการหรือว่าความเชื่อของรวมโชคนะคะ มันเหมือนแผ่เสียนออกมาเป็นพญานาคนะคะ นี่อยู่ด้านหน้าทาง เข้าวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ รวมโชคเห็นก็เลยเอามาฝากนะคะ เผื่อจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ รวมโชคคิดเองนะคะ นิมิตหมายที่ดี จะเป็นโชคเป็นลาภนะคะ หรือว่าเหมือนปู่ย่าท่านประทานโชคลาภให้เราอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งด้านที่ศาลาประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ องค์หลวงพ่อพระงาม เราก็เดินทางมากราบนมัสการปู่ท่านที่สำนักสงฆ์อำไพวันหรือว่าวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ รวมโชคขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ปู่ท่านจะเริ่มลงมาพบญาติธรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ท่านใดที่จะเดินทางมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี เจิมกระเป๋าเจิมรถหรือผู้ที่ไม่สบาย จะมาให้ปู่ท่านรักษา ต่อชะตานะคะ เสริมดวงชะตาราศีนะคะ ก็เริ่มจากวันที่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไป ท่านใดที่มาก็ขอความกรุณานะคะ ใส่แมสทุกคนทุกท่านล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะเข้าพบปู่ท่านด้วยความปรารถนาดีจากรวมโชค Channel นะคะ
เวลาเข้ากราบสนทนาธรรมทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ตอนเช้า เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ ช่วงเย็นก็เป็น สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ปู่ท่านจะลงมาพบญาติธรรม หลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปู่ท่านแจ้งข่าวไปแบบนี้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวรวมโชคจะนำมาฝากนำมาแจ้งข่าวกับเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นอักษรย่อนะคะ อักษรย่อปริศนาอักษรย่อ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ปู่ท่านเมตตาให้กับทางรวมโชคมานะคะ ก็ทางหัวกระดาษก็เขียนว่า สิบหก กพหกสี่ ปริศนา แล้วก็เหมือนสอเสือหอหีบ หอหีบสอเสือนี่นะคะ แล้วก็รวยรวยด้านท้ายนะคะ ปู่ท่านเมตตาให้รวมโชคมารวมโชคเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันดูนะคะ พิจารณาช่วยกันค่ะ ก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ปู่ท่านเน้นย้ำว่าให้ดูตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ตัวที่เน้นขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวรวมโชคจะให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ฟังคลิปเสียงปู่ด้วยนะคะ ปู่ท่านให้พร ให้โชคลาภมาค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันค่ะ
ายวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลวาสนาบารมีเด้อสู่เด้อสู่เด้อสู่เด้อที่ใดมาอาตมาก็เป็นอย่างนี้แหละญาติโยม การมองคนอย่าไปมองข้างนอกให้มองข้างในด้วย มองข้างในสัมผัสข้างในมีเซนส์มีความรู้สึก มองข้างนอกคนพูดหวานๆพูดดีๆขี้รักขี้ขโมยเขาก็พูดเป็นพูดหวานพูดดีโกหกคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีบางคนพูดขวนขวนผาซากแต่ว่าใจเขาอาจจะดีก็ได้เราอย่าไปด่วนสรุปตัดสินอะไรเลยวันนี้ก็เหมือนกันก็ไม่ได้อะไรมากมายสบายสบายท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมีวาสนาบารมีแล้วที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภเด้อลาภผลบุญทวีโชคลาภอยู่กับเรานั่นแหละท่านทั้งหลายมีเวลามีเวลาก็มาเด้อมามาวัดมาหาเนี่ยมาแล้วก็ถือว่าโอ้สวรรค์ตัวนี่อาตมาก็ต้องขออภัยตอบไม่ทันบางท่านบางคนทักเข้ามาก็ตอบไม่ทันเออก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลายส่งข้อส่งเขียนส่งเวรส่งภัยส่งเจ้ากรรมนายเวรเด้อญาติโยมท่านทั้งหลายทำดีดีกว่าดวงดีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สมองและมือสองข้างของเราด้วยคำว่าดวงดีไม่ดีเป็นสมมุติบัญญัติกันขึ้นมาเฉยๆแต่ถ้าเราทำดีก็เป็นดวงดีทำวันนี้ดีวันนี้ก็ดีทำวันพรุ่งนี้ดีวันพรุ่งนี้ก็ดีอย่าไปคิดอะไรมากมายอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ว่าดีเนาะเดี๋ยวเราก็ผ่านไปได้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเก่งอาตมายอมรับว่าเก่ง เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอาตมาถือว่าเก่งท่านทั้งหลายอาตมายอมรับถ้าท่านทั้งหลายไม่เก่งท่านทั้งหลายไม่ผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้ดอก ก็ด้วยบุญกุศลคุณงามความดีรักษาท่านทั้งหลาย วันนี้อาตมาขอให้พรขออธิษฐานสวดมนต์ให้ท่านทั้งหลายเด้อ ให้ตั้งจิตตั้งใจสาธุไปด้วยกันสาธุแปลว่าดีแล้วสาธุอนุโมทนาแปลว่าชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดี อืมอาตมาจึงขออนุญาตอีก ขออนุญาต อ่าอีกสักห้านาทีสวดมนต์ให้ญาติให้โยมก่อน เออให้พรญาติโยม ให้ทุกท่านทุกคนที่ได้ได้ยินได้ฟังในวันนี้มีความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งมีสีสุข เป็นผลเป็นกำลังใจเข้ามาร่ำรวยแต่จะจะจะร่ำรวยไม่ร่ำรวยก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณโยมนั่นแหละ อืมนั่นแหละ อืมให้ตั้งใจรักษาศีลปฏิบัติสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆ จะสวดมนต์ให้กับญาติกับโยมวันนี้ก็ให้โชคลาภแล้วเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าบังพูดไป ก็ให้ไปแล้วผู้ใด
สาธุค่ะ
อืมอืมนั่นแหละก็จะขออนุญาตอีกห้านาที อืมก็จะให้พร ญาติพรโยมถ้าโอกาสหน้า ญาติโยมอ่าโยมรวมโชคโยมให้โชค ช่องให้โชคช่องรวมโชคมาอีกถ้ามีโอกาสมีเวลา เออ ก็จะเมตตา ปรารภหรือว่าเมตตาสนทนากับญาติกับโยม เด้ออันนี้ให้เข้าใจ ก็พยายามติดตามไว้แล้วก็ ให้กำลังใจก็คือการกดไลค์กดแชร์เนี่ย กดติดตามให้ญาติให้โยม เออเพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจ ญาติโยมก็จะได้มีกำลังใจ ผู้ทำก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเผยแผ่พระธรรมคำสอน เผยแผ่ธรรมะเผยแผ่กำลังจิตกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม วันนี้ อาตมาก็ขอ อ้างอิงพระรัตนตรัย ขอ อานุภาพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาครูบาอาจารย์ ขออานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออานุภาพบุญกุศลคุณงามความดี ที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายข้อหายเขียนหายเวียนหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลคุณทวี บังเกิดเป็นดีสิริมงคลดีนอกในซ้ายขวาบนล่างจิตใจกายสังขารเป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นสี สิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมนับเปิดโมเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนา เปิดบารมีญาติโยมที่ได้ยิน ได้ฟังในวันนี้ทั้งที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ขอให้กับขอให้ดวงชะตาราศีบารมีบังเกิดเป็นดีดีนอกดีในดีซ้ายดีขวา ดีบนดีร่างดีจิตดีใจดีกายสังขารนาคีนาโคนาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลปกปักรักษา ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนมันสร้างบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมีพุทโธธัมโมสังโฆรักสมรักษาพุทธังธัมมังสังฆังเมตตาพุทโธธัมโมสังโฆขอให้ท่านทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงน้ำมั่งน้ำมีสากันดังเกียวดังสันติเศรษฐีมีเงินทองแก้วแหวนเงินทอง ไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมขอให้ท่านทั้งหลาย มีบุญวาสนาบารมีมีโชคมีลาภมีโชคลาภใหญ่มีโชคมีลาภบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเพื่อจะได้สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีเพื่อจะได้เงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบเลี้ยงคอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหาอยู่หากินสมมาก็ดีในทางที่ชอบประกอบไปด้วยศีลธรรมคุณงามความดี รักสมรักษาศรัทธาญาติโยมมั่งมีสีสุขนะดีโมดีสากรยันตินะวันเดือนปีเกิดขอให้เป็นดวงดีนะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกท่านทุกคนขอให้เป็นดวงดีสง่าราศีบารมีบังเกิดเป็นดีมั่งมั่งมีมี มามะมามานะเงินไหลนองนะทองไหลเข้านะเงินไหลนองนะทองไหลมานะจารีตินะเมติโอกาสนากาสีกีโกรายนางโกสังการตังบาลังสันติโกสากตังเกวนังสันติโอกาสนะ โกกากมนากาสุมังกเรียนติขอให้ท่านทั้งหลาย มีชัยชนะในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะโมเมพุทธเตสสะรัตนตยธรรมมิกาเตชะปะเสติปะเสเทวา นาลายปรเมนสวราสิติปมาจะอินทาจะจาตุโลกาปิลกากาสมุทาภูตาคังคา จะสาปะไสยปะเสติภวันตุเตจยะจยะตลนิตลนิอุตติอุตตินาตินาติ จยะจยะขคณตลนิสยนิลยเสยเสลสุเมลุลาจะปนลาจีจยะจยะคัมภีรโสปินาเกนตนาเก ปิสาจะพุทธากาลีจยะจยะตุนิมิตโลกีจยะจยะสิงกีสุทางกนมุกสาจยะจยะรุณมุกา สาจยะจยะจัมปาทินากากุลคังทากังจยะจยะกะจักนะตุลังคณสุขลปุจังกาเสีย อาปายากาติปาจยะจยะรุณมุกา สาจินาเสนาลิโกปุณสุติรติจยะจยะสุขาสุขาชีวิจยะจยะธรณิตะเลสทา สุสยาสยาสยาธรณิสานาทิสทาจยะจยะมังคลาลัญญาภวะเกจยะจยะ วารุณนายเคจยะจยะรากเสสุรภูจติจาจยะจยะพมเมนทกนาจยะจยะ ราชาธิราสาจยังจยะจยะปัทวิงสาพังจยะจยะอรหันตังปะเจกบุญสาวกังจยะจยะ มเหสุลังกหาโลหาลินทเทวาจยจยภมมาสุรโคจยจยนาโค วิรุณหโกวิรูปโคจันติมาลวิอินโตจาเวนตโยจังกุเวโลวรุโนปิจาอากิวายโยจาปาจุนะโหกุมารโลตตนะตะกัวตยสมหาเทวาสิติตาปัสสะอัตโยเอสิโน สาวกาสเมจยลามโมภวันตุโนจยธรรมโมจะสังโฆจาตสะปาโลจาจยกัง เอเตนะชัยเตเชนะสติภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะหนตุโนจยมังคลังจโยปิ พุทธศาสิริมัตโตยังมาลสจัมบาพิมันโตปลาจโยองโคสยงโคติมันเตอโมจิตาชัยตถาพรหมคณา อินทคณาเทวคณาสุปันนคณานาคคณา สัมบกนมเหสิโนสุนันตุปนโตเยเทวาอสมิงทาเนอติคตา ทีคายุกาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพสัตตานังราคันตุจินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังนิวาเรนตุยสาปดากายสุขังกิตาสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังสตังเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเด้อเอาสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
เจริญสุขสวัสดีโอกาสหน้าพอกันเด้อ